ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า KMM-TH ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริง นามสกุล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง 2 ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดู live stream ค่ะ บริการตรงนี้สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราตรงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา เราก็เปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลย คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะมาขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำ1บาท สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง มาเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นชิวเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ20 บาท สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง มาเติม 5,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก 5% ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็มาใส่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำสลิปของเราค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็เช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet จนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันข้างล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไป ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้นะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป ใส่ข้อความแล้วกดส่งตั๋วข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play แล้วก็ App Store และพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ เมื่อกี้ยอดคนดูมีแค่1คนเนาะ ตอนนี้ก็ได้ทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ รอทางเว็บไซต์เขาดำเนินการให้นะคะ ก็ไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเราเนาะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มขึ้นมาเยอะกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ได้ทยอยขึ้นมาเป็น 70 กว่าคนแล้วนะคะ ก็ดำเนินการขึ้นมาไวมากๆเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ